เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เล็กอยู่หน้าสตูดิโอนะคะ วันนี้มาถ่ายสปอตโปรโมทในงาน OTOP ศิลปาชีพปีนี้นะคะ ปี 2568 พรีเซนเตอร์ปีนี้จะเป็นใคร เบื้องหลังเวลาที่เขาทำงานถ่ายสปอต production ใหญ่ๆ เป็นยังไงวันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปดูเบื้องหลังกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามเล็กมานะคะ มาค่ะ ต้องเงียบนิดนึงนะคะ ไปตามเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ คำเฉลยของเราพรีเซนเตอร์ปีนี้ของงานศิลปาชีพนะคะ ก็คือน้องเดียนาฟรีโป้ค่ะ จะบอกว่าน้องเดียนาตัวจริงสวยมากนะคะ อย่างที่เห็นนะสวยมาก ทั้งหมดนี้ค่ะจะเป็นการถ่ายทำสปอตจะมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะคะโปรโมทงาน OTOP ศิลปาชีพปี 68 คือปีนี้ค่ะ แล้วก็งาน OTOP ศิลปาชีพปีนี้ค่ะ จัดขึ้นวันที่ 9 ถึง 17 สิงหาคมนะคะ ที่ Challenger 123 Impact เมืองทองธานี ใครที่ยังไม่มีโปรแกรมจะพาคุณแม่ไปไหนในวันแม่ปีนี้ ชวนแม่ไปช็อปผ้าไทย รวมผ้าไทยมากกว่า 300,000 ผืน แล้วเราจะมีโซนสปาพาคุณแม่ไปนวดผ่อนคลายได้ หรือว่าใครที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งปีก็สามารถไปที่โซนนี้ได้ แล้วอย่าลืมนะคะ ต้องไปที่โซน OTOP ชวนชิม เพราะเราจะรวมของอร่อย ซึ่งเป็นอาหารอัตลักษณ์ของไทยเนี่ยค่ะ ทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศสามารถไปฝากท้องที่นั่นได้ในช่วง 9-17 สิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็ 11 สิงหาคมบ่าย 3 โมงเราจะมีพิธีเปิดงานน้องเดียน่าก็จะไปด้วยแล้วนอกจากนั้นนะคะ ทุกวันเราจะมีศิลปินชื่อดังค่ะ ไปเล่นคอนเสิร์ตประมาณ 6 โมงถึงทุ่มหนึ่งใครสนใจไปเจอกันที่งาน OTOP ศิลปาชีพปี 68 ได้ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ตอนนี้ไปดูน้องเขาถ่ายทำต่อค่ะไปค่ะ